วัตถุอันตรายทางการเกษตรนะครับ ตามพรบฉบับนี้นะครับ แบ่งออกเป็นแปดประเภทนะครับ ก็จะมีการควบคุมอยู่นะครับแปดประเภทนะครับหนึ่งสารกำจัดแมลงนะครับสองการกำจัดวัชพืชนะครับสามสารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับสี่สารควบคุมการเจริญเติบโตของพืชนะครับห้าสารกำจัดไรนะครับหกสารกำจัดหนูนะครับเจ็ดสารกำจัดหอยแล้วก็สุดท้ายนะครับสารป้องกันกำจัดไส้เดือนฝอยนะครับผม
น้อย
ต่อไปเลยครับ อันนี้เป็นมาตรการนะครับที่ใช้ในการควบคุมวัตถุอันตรายทางการเกษตรของเรานะครับจริงๆมาตรการของเรานะครับมันจะมีเริ่มมาตั้งแต่ต้นทางคือการนำเข้าแล้วนะครับการนำเข้าต่างๆก็ต้องมีการขออนุญาตใช่ไหมครับอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับถ้าเป็นวัตถุอันตรายที่ที่สองที่สามนะครับต้องทำยังไงบ้างเราก็ต้องไปทำตามนั้นนะครับมันก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ด่านนะครับด่านตรวจพืชนะครับตรวจเอกสารต่างๆนะครับถ้านำเข้ามาก็ต้องมีใบอนุญาตนำเข้ามีเลขทะเบียนอะไรต่างๆของสารตัวตัวนั้นนะครับแล้วก็มีการสุ่มตรวจวิเคราะห์อะไรต่างๆพวกนี้ก่อนนะครับพอเข้ามาถึงโรงงานนะครับโรงงานก็จะมีการเหมือนกันครับขออนุญาตผลิตขออนุญาตอะไรต่างๆพวกนี้ขึ้นทะเบียนในการผลิตนะครับก่อนที่จะผลิตและจำหน่ายได้นะครับพอส่งไปขายร้านค้าร้านค้าก็ต้องมาขออนุญาตเหมือนกันใช่ไหมครับมาขอมาอบรมก่อนนะครับแล้วก็ไปขอใบอนุญาตขายถึงจะสามารถขายวัตถุอันตรายทางการเกษตรได้นะครับอันนี้มาตรการควบคุมของเราก็เป็นการกำหนดให้มีการขึ้นทะเบียนครับการขึ้นทะเบียนนะครับก็เพื่อนะครับเพื่อเลือกใช้วัตถุอันตรายที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัยนะครับก็เหมือนการเอาสินค้าตัวนั้นนะครับเอาผลิตภัณฑ์ตัวนั้นมาทดสอบดูก่อนนะครับว่า มันมีคุณสมบัติอะไรบ้างมีประโยชน์อะไรบ้างทำแบบนั้นได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นเราเอามากำจัดวัชพืชนะครับมันก็ต้องไป การขึ้นทะเบียนก็คือการไปทดสอบต่างๆพวกนี้นะครับว่ามันสามารถกำจัดวัชพืชได้จริงไหมใช้ปริมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับแล้วทดสอบแล้วมีความปลอดภัยนะครับต่อบุคคลสัตว์พืชทรัพย์สิ่งของอะไรต่างๆพวกนี้แล้วนะครับมันก็คือมีประโยชน์มากกว่ามีโทษเราถึงจะให้ขึ้นทะเบียนและเอามาใช้ในบ้านเราได้นะครับประมาณนี้นะครับส่วนที่สองนะครับเป็นการกำหนดให้มีการขออนุญาตประกอบกิจการนะครับอย่างที่เรียนไปแล้วครับเพื่อนะครับเป็นการควบคุมการผลิตการนำเข้าการส่งออกการมีไว้ในครอบครองนะครับไม่ว่าใครจะมาทำอะไรนะครับดำเนินกิจการอะไรพวกนี้ก็ต้องมาขออนุญาตก่อนนะครับกับกรมวิชาเกษตรให้ถูกต้องก่อนนะครับถึงจะสามารถดำเนินการได้นะครับสุดท้ายนะครับเป็นการควบคุมหลังการได้รับการขึ้นทะเบียนแล้วและการได้รับอนุญาตแล้วนะครับอย่างที่เรียนไปแล้วก็คือเป็นการควบคุมคุณภาพนั่นแหละครับก็จะมีเจ้าหน้าที่สารวัตรเกษตรนะครับออยู่ทั่วประเทศเลยนะครับไปตรวจทั้งโรงงานผู้ผลิตทั้งร้านค้านะครับเพื่อดูนะครับเกี่ยวกับคุณภาพของสินค้าที่เราเอาออกมาวางจำหน่ายครับว่ามีคุณภาพตามที่เราได้ขออนุญาตไว้หรือเปล่านะครับผมสไลด์ต่อไปเลยครับ การขออนุญาตและการแจ้งการประกอบกิจการวัตถุอันตรายนะครับ อันนี้นะครับเรื่องของการขออนุญาตวัตถุอันตรายนะครับวัตถุอันตรายที่ที่สามที่เรียนไปแล้วเนาะนะครับ ต้องไม่ว่าจะเป็นการผลิตการนำเข้าการส่งออกการมีไว้ในครอบครองต้องมาขออนุญาตก่อนนะครับส่วนวัตถุอันตรายที่ที่สองก็ต้องมาแจ้ง ประกอบการว่าเราจะทำอะไรนะครับแต่ก็คล้ายๆกันนะครับต่อไปเลยครับ สไลด์ถัดไปเลยครับ อ่าอันนี้เป็นประเภทของใบอนุญาตนะครับนี่แหละครับว่าเราจะประกอบกิจการเกี่ยวกับวัตถุอันตรายเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นผู้ผลิตผู้นำเข้านะครับผู้ส่งออกนะครับหรือผู้มีไว้ในครอบครองนะครับใบอนุญาตก็จะมีอยู่สี่ประเภทนี้นะครับผม ต่อไปเลยครับ กำหนดให้มีการออกใบอนุญาตประกอบกิจการนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อควบคุมธุรกิจต่างๆนี่แหละครับก็คือเหมือนกับเป็นการควบคุมว่าเราจะดำเนินการเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตนำเข้าส่งออกอะไรต่างๆก็ต้องมาขออนุญาตนะครับ การประกอบกิจการนะครับต้อง ต้องปฏิบัติตามนะครับประกาศกระทรวงต่างๆนะครับกฎกระทรวงนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเรื่องต่างๆดังนี้นะครับมีตรวจสอบอะไรบ้างนะครับเป็นการขอต่อไปเลยครับ การมีไว้ในครอบครองซึ่งวัตถุอันตรายนะครับใบอนุญาตมีไว้ในครอบครองนะครับก็จะแบ่งออกเป็น ขายส่งขายส่งขายธรรมดานะครับแล้วก็ใช้หรือใช้รับจ้างนะครับมันแตกต่างกันยังไงนะครับใบครอบครองตัวนี้นะครับใบครอบครองเพื่อขายส่งขายส่งก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นผู้จัดจำหน่ายใช่ไหมครับผู้จัดจำหน่ายรายใหญ่ๆก็คือไม่มีหน้าร้านนะครับแล้วใบอนุญาตขายแบบ ชนิดนี้นะครับก็จะต้องมีรายชื่อแนบท้ายนะครับว่าเราสามารถครอบครอง วัตถุอันตรายชนิดใดบ้างนะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่จะสามารถครอบครองวัตถุอันตรายแต่ละตัวเนี่ยต้องมีใบนะครับแนบมีรายชื่อนะครับว่าอ่าแล้วก็รายชื่อสารตัวนี้ก็ต้องได้รับอนุญาตจากผู้ผลิตผู้นำเข้าก่อนนะครับมันต้องมีใบอนุญาตผลิตมีทะเบียนนะครับไว้ให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบได้นะครับขายส่งก็คืออ่าขายโดยมีใบแนบรายชื่อประกอบด้วยนะครับว่าเราสามารถครอบครองอะไรได้บ้างนะครับถ้านอกเหนือจากสิ่งนั้นนะครับจากบัญชีที่เราขอนะครับที่บัญชีแนบมาแล้วไปอยู่ในครอบครองของเราเจ้าหน้าที่เข้าไปเจอถือว่ามีความผิดนะครับเพราะฉะนั้นเราครอบครองสารชนิดไหนบ้างเราก็ต้องไป สลักลงในบัญชีแนบท้ายให้หมดทุกตัวนะครับผมอีกชนิดหนึ่งใบอนุญาตขายอันนี้ใบครอบครองคือขายทั่วๆไปคือขายปลีกคือร้านค้าทั่วไปนะครับอ่าอันนี้ก็คือขายได้ทุกอย่างเลยมีใบเดียวไม่มีรายชื่อแนบนะครับแต่สินค้าวัตถุอันตรายที่ขายในร้านต้องเป็นสินค้าที่ถูกต้องนะครับแล้วก็มีเลขทะเบียนอะไรต่างๆถูกต้องฉลากถูกต้องนะครับถึงจะสามารถขายได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งสุดท้ายเป็นครอบครองเพื่อใช้หรือใช้รับจ้างนะครับจริงๆเพื่อใช้ไม่ต้องขอนะครับเพื่อใช้เองนี่ไม่ขอนะครับที่ใช้รับจ้างก็จะมี ผู้พ่นนะครับที่มีผู้พ่นนี้ต้องมาอบรมส่วนใหญ่ผู้พ่นนี้จะเป็นผู้พ่นที่เกี่ยวกับโรงลมนะครับเมทิลโบรไมด์อะไรลมพวกดอกกล้วยไม้ส่งออกอะไรต่างๆต้องมาอบรมนะครับต้องมาอบรมแล้วก็ถึงจะสามารถได้ใบประกาศนี้นะครับเพื่อใช้รับจ้างอีกอย่างหนึ่งนะครับใช้รับจ้างตอนนี้ก็จะมีเรื่องของ วัตถุอันตรายจำกัดการใช้ซึ่งสารไกลโฟเซตนะครับซึ่งเป็นวัตถุอันตรายจำกัดการใช้อยู่มันก็จะมีข้อกำหนดนี่แหละครับว่า คนที่จะ สามารถที่จะไปพ่นยาอะไรต่างๆต้องมาอบรมอะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะมีหลักสูตรที่กรมกำหนดอยู่นะครับ แล้วก็ผู้ขายจะขายยังไงนะครับต้องผ่านการอบรมต้องลงทะเบียนอะไรต่างๆพวกนี้นะเกษตรกรที่ซื้อต้องซื้อแล้วต้องไปลงทะเบียนเนี้ยมันจะมีของเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องวัตถุอันตรายจำกัดการใช้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้น จะลงรายละเอียดค่อนข้างมากไม่ได้เพราะเวลาน้อยนะครับแต่ถ้าสงสัยก็สามารถสอบถามมาได้นอกรอบได้นะครับ ต่อไปเลยครับ อ่าอันนี้ที่สถานที่ขอนะครับขออนุญาตนะครับที่ประกอบได้ที่ไหนนะครับผู้สนใจจะดำเนินกิจการเกี่ยวกับสิ่งนี้นะครับก็สามารถนะครับการผลิตนำเข้าส่งออกนะครับมีไว้เพื่อครอบครองหรือเพื่อขายส่งขอได้ที่นะครับกลุ่มควบคุมวัตถุอันตรายนะครับสำนักควบคุมพืชและวัสดุอันตรายทางการเกษตรนะครับอยู่ในมอเกษตรศาสตร์บางเขนเนี่ยครับสามารถเข้ามาติดต่อได้เลยนะครับหรือนะครับถ้าใบอนุญาตขายปลีกทั่วๆไปนะครับอ่าสไลด์ต่อไปเลยครับ ใบอนุญาตขายปลีกทั่วๆไปนะครับที่เป็นร้านค้าทั่วๆไปก็สามารถขอได้นะครับที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หนึ่งถึงแปดนะครับหรือศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดต่างๆในพื้นที่นั้นนะครับก็คือใครจะเปิดร้านขายนะครับแบบขาย ขายทั่วๆไปขายปลีกเราเนี่ยครับก็สามารถไปติดต่อขอได้ที่นั่นนะครับเอกสารประกอบการขอนะครับก็จะมีคำขอนะครับอนุญาตนะครับบเจ็ดนะครับสำเนาบัตรประชาชนนะครับสำเนาทะเบียนพาณิชย์นะครับแล้วก็สำเนาใบประกาศนียบัตรนะครับใบประกาศนียบัตรตรงนี้นะครับก็คือ ผู้ที่จะเปิดร้านขายวัตถุอันตรายหรือประกอบกิจการเกี่ยวกับวัตถุอันตรายเนี่ยต้องผ่านการอบรมหลักสูตรที่กรมวิชาการเกษตรกำหนดนะครับก็จะมีจัดทุกๆปีนะครับหลักสูตรสำหรับผู้ควบคุมการขายวัตถุอันตรายทางการเกษตรนะครับ ใบอนุญาตใบประกาศตัวนี้นะจะมีอายุนะครับถ้าผู้ที่ขายสารกำจัด วัตถุอันตรายจำกัดการใช้หรือไกลโฟเซตเนี่ยครับจะมีอายุใบประกาศสามปีนะครับส่วนท่านใดร้านไหนที่ไม่ได้ขายสารไกลโฟเซตหรือวัตถุอันตรายจำกัดการใช้ก็จะมีอายุห้าปีนะครับแล้วก็ต้องมาอบรมต่อนะครับก่อนที่จะหมดอายุนะครับเพราะถ้าหมดอายุไปแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปขอต่อใบอนุญาตครอบครองหรือใบอนุญาตขายวัตถุอันตรายได้นะครับใบประกาศมีอายุสามกับห้าปีนะครับส่วนใบอนุญาตขายนะครับมีอายุแค่ปีเดียวนะครับปีต่อปีเพราะฉะนั้นต้องต่ออายุก่อนที่ใบอนุญาตจะหมดด้วยนะครับถ้าใบอนุญาตหมดแล้วนะครับ ใบอนุญาตหมดวันนี้พรุ่งนี้ยังเปิดร้านขายอยู่ได้ไหมไม่ได้นะครับถือว่าเราไม่มีใบอนุญาตเลยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่ามีโทษนะครับ ครอบครองวัตถุอันตรายโดยไม่ได้รับอนุญาตทันทีนะครับผมสไลด์ต่อไปเลยครับ นี่เป็นตัวอย่างใบประกาศนียบัตรนะครับ ที่ผ่านการอบรมนะครับ ก็จะออกประมาณนี้นะครับ ก็คือให้ใครนะครับ ออกเป็นบุคคลนะครับ เป็นตัวบุคคลนะครับ ว่าอบรมผ่านแล้วนะครับ สามารถเป็นผู้ควบคุมร้านได้นะครับ ใบใหม่เราจะออกให้นะครับ โดยไม่มีวันหมดอายุ โดยเราไม่ได้ใส่ใส่วันหมดอายุให้ แต่มีวันหมดอายุก็คืออย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ ถ้าขายไกลโฟเซตนะครับ มีอายุสามปี แล้วก็นับไปจากวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ไปอีกสามปีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยมาต่อใหม่นะครับ แต่ถ้าท่านใดไม่ได้ขายไกลโฟเซตนะครับ หรือวัตถุใดจำกัดการใช้ก็มีอายุห้าปี อันนี้เราก็นับจากหกสิบสี่ปีห้าปีประมาณนี้นะครับผม